ก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมช่อง SANONG Channel ครับเออวันนี้เราอยู่กับเวฟร้อยยี่สิบห้า i ไฟเลี้ยวบังลมครับ อันนี้คือตอนนี้เราได้ทำการรื้อนะครับเหลือแต่โครงแล้วครับนี่ครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ เดี๋ยว รื้อหมดแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังทำแบบการล้างอยู่นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเก็บสีเฉพาะพวกช่วงช่วงเนี้ย อ่าเนี่ยช่วงช่วงช่วงแบบอ่าที่มันมองเห็นนะที่มันแบบเวลาเวลาใส่แบบพวกชุดสีครบแล้วมันมันยังมองเห็นอยู่อะไรเงี้ย ทางเจ้าของก็เลยอยากจะให้เก็บแบบเก็บพวกตรงเนี้ย ให้มันแบบใหม่ๆนิดนึงทำสีดำแล้วก็พ่นสีพวก ทูคงทูเคให้มันเงาเงาใหม่ๆฉ่ำๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยเอาออกมาล้างครับ นี่ขัด ทีนี้ก็ขัดล้างพวกน้ำอะไรไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะเอากระดาษทรายลูบให้มันเรียบๆนิดนึงแล้วก็ แล้วก็น่าจะพ่น ผมว่าจะพ่นสีดำไปเลยกะกะว่าจะไม่พ่นลงเพราะเพราะไม่อยากให้มันสีมันหนามากครับพ่นสีดำทับไป แล้วก็แลกเกอร์เคลือบไปเลย ง่ายๆก็ไม่ได้อะไรมากครับ นี่ครับวันนี้ก็ขัดออกบ้างไม่ออกบ้างก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอากระดาษทรายประมาณสักเบอร์ ห้าร้อยอะไรเงี้ยขัด ขัดออกสักหน่อยหนึ่งรูปพวก ขี้หนิมขี้อะไรออกครับนี่ครับก็พวกช่วงนี้เราก็จะล้างครับล้างแล้วก็เอาลมเป่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูกันว่าอาจจะถอดถังออกแล้วก็ล้างพวก เนี่ยที่โครงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยออกออกให้หมดเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก็จะทำให้มันใหม่ๆครับเพราะว่าโครงนี้ค่อนข้างใหม่อยู่ ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่ไม่ไม่อยากไปทำเยอะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยค่อยอะไรครับ เนี่ยก็ประมาณนี้อันนี้ก็พวก หรือออกมาหมดแล้ว ถังก็เดี๋ยวล้างขัด วันนี้ฝุ่นเยอะหน่อยครับจอดไป นี่ครับแฮนด์ก็ แฮนด์ก็น่าจะล้างเฉยๆครับแล้วก็ขัด ล้างให้มันสะอาดสะอาดหน่อยครับเพราะว่ารถไม่ค่อนข้างใหม่อยู่ ดู เอี่ยมครับ ผมก็ลืมไปไปหมดแล้วครับแล้ว กำลังทำล้อทำอะไรครับเดี๋ยวกำลังดูว่าจะเอาสีอะไรมาใส่ดี รอดูครับว่าโปรเจกต์นี้จะโหด ไหมครับ ยูบ็อกก็ยังใช้อันเดิมอยู่นะยังใหม่อยู่ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่จำเป็นครับมีอะไรครบ ครบเลย เนี่ยครับก็นี้เราก็ขัดพวกดินที่สายไฟออกนะครับเนี่ย ใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเราจะเอาลมเป่าออก พวกน้ำออกนิดหน่อยเดี๋ยวจะล้าง อันไหนที่ล้างได้ก็จะก็จะล้างครับอันไหนที่ล้างไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดๆเอาครับให้มันดูใหม่ๆนะ จะดูใหม่ๆนิดนึงครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นของเดิมที่เรารื้อออกมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่เครื่องครับ เนี่ย อาจจะมืดๆหน่อยนะ ก็รื้อผ้าเครื่องออกมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนพวกลูกปืนอะไรก็แล้วก็ทำความสะอาด ยิงทรงยิงทรายใหม่ ขัดใหม่ให้มันดูใหม่ๆนิดนึง เพราะว่าดูดินเต็มเลย เดี๋ยวเจ้าของจัดการครับ นี่ก็เป็นพวกคลัตช์พวกอะไร พวกชุดฝาชุดอะไร เดี๋ยว อันไหนที่เสียเราก็จะเปลี่ยนครับชำรุด แล้วก็ทำใหม่ ดูดูที่เรารื้อเราน่าจะถ่ายคลิปไปดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนข้างในใหม่หมดเลย แล้วก็ เช็คดูว่าไหนมันเก่ามันพวกซีลพวกอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เราจะไม่ให้เยิ้มแล้วก็คือจบๆเลย นี่เป็นเรือน เรือนเลย ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นอะไรพวกที่ถอดออกมาครับ เดี๋ยวดูพวกอันนี้พวกเรือนพวกอะไรนะ ไม่เป็นอะไรพวกใหม่ ใหม่ ใหม่นี้ก็โอเคอยู่นะยังใหม่อยู่นะเป็นไม้ฟ้านะครับ เป็นเป็นไม้ฟ้ายังใหม่อยู่แต่เข็มรู้สึกว่าจะเก่าเดี๋ยวดูว่าจะเอาไงต่อ เปลี่ยนเข็มก็น่าจะรื้อเยอะหน่อยผมก็ไม่อยากรื้อครับผมกลัวประกอบมาแล้วมันไม่ค่อยดีอ่ะ นี่ก็น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่พวกชุดสีเพราะแตกเยอะเนี่ยมีรอยแตก เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วครับเจ้าเจ้าของบอกว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่ ลูกยางกัน ก็สวิตช์น่าจะเปลี่ยนใหม่หมดทุกตัว ตัวตามมือ ก็เป็นพวกไฟท้ายพวกอะไร พวกไฟท้ายพวกอะไรเงี้ยก็ดูก็ยังสภาพดีนะ อาจจะเปลี่ยนน็อตตรงนี้หน่อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยน็อตเก่า ทำมันใหม่ๆเลยล้างขัดใหม่ ครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นขยะคู่ อาจจะทำสีไปเลยขยะคู่สีดำ พร้อมกับโครงไปเลย ดู ไม่มีอะไรอันนี้เป็นตัวอันนี้หลัง คอนโซลบังโคลนหลังครับบังโคลนหลัง ก็ยังใหม่อยู่นะอาจน่าจะไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ใส่ไปเลย ดู ล้างแล้วก็ขัดนิดนึงเพราะมันยังใหม่อยู่ ทาน้ำยาหน่อยก็ใหม่แล้ว ไม่น่าจะมีอะไร อันนี้เป็นคันเบรกครับคันเบรกเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไงดี เพราะว่าเก่า เก่าอยู่เก่าอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีอะไรครับพวก อะไรทั่วไปครับก็เดี๋ยว ผมทำคลิปให้ดูแล้วกันว่า เปลี่ยนอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้ดูอันนี้เป็นพวกน็อตพวกอะไร เดี๋ยวใส่น็อตเลนหมดเลยยกลำ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอาเป็นทำเป็นสีอะไรนะครับยังไง เดี๋ยวรอดูแล้วกัน โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสำหรับเวฟร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมครับ ปั้นใหม่น่าจะเร็วๆนี้น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอผมเคลียร์ก่อน เคลียร์อะไรนิดๆหน่อยๆครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันครับโอเคครับ